มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตู้นอนต้มก้อย แบบเหนียวๆพี่น้อง ต้มขี้เพี้ยขมๆ แก้วขี้เพี้ยแก้วดีครับผักกา ไม่จังสิละครับ ปลาแข้งขม มะละ บักพริก ผักอีเลือดผักใบยี่หร่าเนี่ยหมดนี่แหละครับ ครับ ติบคนเหนียวก่อนอื่นก็ สวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เห็นงานเมื่อยเลยว่า คุยกับยายแต่ดำว่าจะไปเอาสมองมาหมกว่าสันพี่น้องไปพ่อเนื้อเขาบังคับให้เอาเนื้อแล้วเอาเนื้อเลย <laughs> สมองเขาไปกวนซ้ำครับพี่น้องสร้างเขาไป สวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีจ้า
เป็นยังเมื่อนี่
ย่างเนื้อจ้า
แต่มึงดูโอ้ยอย่างเนี้ยสวยพี่น้องหอมๆคนน่ะ สวย ย่างหอมๆพี่น้อง ครับ มาพี่น้องมาขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องบ้านเนี่ยก่อนอื่นกับสวัสดี เอฟ ซี ได้ไหมยังครับ สวัสดีครับบ่ได้ถ่าย YouTube โดน
สวัสดีจ้า
มาเด้อครับมาเด้อ กินก้อยน้ำกัน ครับ ตู้นอนตุ่มพี่น้อง อืม มันสดครับพี่น้อง หาเจียวก่อน เสียที่เบ็ดตัวจะ เป็กก่อน ก็กินข้าวแซ่บพี่น้อง อันนี้เนื้อซอย ซอยข้าเขียงเลย อืม ย่างเหนียวอะไรมันหยาบ พี่น้อง มาพี่น้องมามาเดี๋ยวมา น้ำยา มาเด้อ แต่วันกล่องผู้ทอนเอ้ยยายหมี ยายสูทีมงานหุ่มหมึงมีเฮาบ่ได้ไปหาโดนแล้ว ข้าอยากงาน กันถึงว่าสิพากันไปอยู่กับยายตาดำส่วนกันอยู่ บ่ได้ไปถ่ายคลิปตกปลาโดนแล้ว ส่วนปลาแซ่บเด้อยายหมี มาครับมา คำยังไงโดดพี่น้อง
บอกเขาว่าพี่
เอาเลย มา ผักพี่น้อง น้ำส้ม ตับผมมา เดี๋ยวได้ผักแล้ว
เออ
มาละ
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
มาพี่น้องมา เอามายังอยู่ ทุกทีกระทุกเรา ไม่หยาบแล้ว แซ่บพี่น้อง ย่างแซ่บ ใช้จุกก็แซ่บ เป็นพริกสดครับ จุเห็ดที่มึงนะครับตับ เจ้า อืม แซ่บพี่น้องก้อยก็ได้
กินเที่ยวมาเด้อ ตับเนี่ย
อืม
ตับหวาน
อืม แซ่บเนาะ มันสดพี่น้องยังก็แซ่บ ขม
ผมเพีย
เนื้อย่างแซ่บ ฮะ พันผักอีเดือดอ่ะ ฝากกดไลค์กดเลยแค่เด้อพี่น้องเอ้ย มาละ สวน ผู้เฒ่าเขาอยากกินมาขาย ครับมาจำแก้วเนี่ยครับ กินกับหยังกับบ่แล้วคือกับลาบดอกพี่น้อง กินเขาเนี่ย ครับบ่ กินกับลาบแซ่บ จนเหนียวเนาะ สุกแล้วมันเหนียวเนาะ ต้มขี้เพี้ยพี่น้อง พี่เขา จับเอา จำเพี้ยใช่ ยำในเอา
ฝนก็จะตก
มาแข่งขมพี่น้องขม ขมไม่ดี ว่าแล้ว ใบยี่หร่า พันตับ ไม่เท่า
อืม แล้ว
เรื่องหอมนี่ไม่ต้องห่วงหอมขี้เพี้ยป่านพ่นกระต่ายพี่น้อง ผู้ใดเคยกินกระต่ายบ่ แต่กี้สมัยก่อนนี่ไปอยู่ปลายจีนนี่โอ้ยโพนมันเขาเจ้ายิ่งแล้วเอามาต้มเลย บ่ได้ถิ่มจักอย่าง กินกระต่าย แซ่บ คือยังดูแถบไปใช้อีกไปเนี่ย ทั้งเผ็ดพี่น้อง ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ จับเอาพี่น้องสินะ บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดงาน จ้างกูก็ได้ ยามมีงานก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ยามบ่มีก็บ่ได้เฮ็ด โอ้ยมาแซ่บแท้พี่น้อง เนี่ยติดมัน ย่าง แต่ว่ามันเหนียว สมมติว่าแขกบอกใคร นี่มันเหนียวนะว่า ป้าดถั่วมันแซ่บเนี่ย คลิปนี้เฮาก็ฝากไว้สำหรับแม่
จ้า
เจอกันคลิปหน้าเนาะพอหาปากคำคว้าพี่น้องสวัสดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ